ในปี 2008 ทั่วโลกหันมาจับตาเส้นพรมแดนเล็กๆระหว่างไทยและกัมพูชา เมื่อรอยร้าวเก่าถูกกรีดซ้ำรอยด้วยข้อพิพาทเรื่องปราสาทพระวิหาร กรกฎาคมปีนั้นกัมพูชาผลักดันให้ยูเนสโกขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกเพียงฝ่ายเดียว ไทยคัดค้านโดยยืนยันว่าพื้นที่รอบปราสาทยังเป็นเขตพิพาทที่ไม่มีการปักปันชัดเจน ความไม่พอใจลุกลามสู่ความตึงเครียดทางทหาร ทหารทั้งสองประเทศเร่งเสริมกำลังในพื้นที่ทับซ้อนใกล้ตัวปราสาท
อยากหนีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่มีทางไปค่ะ ก็กลัวเหมือนกัน
และแล้ว 15 ตุลาคม 2008 เสียงปืนดังขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายทศวรรษ ทหารไทยและกัมพูชายิงปะทะกันโดยตรงในพื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษมีผู้เสียชีวิต บาดเจ็บ และชาวบ้านต้องอพยพหลบหนีภัย การปะทะเกิดขึ้นเป็นระยะตั้งแต่ปี 2008 ยาวไปจนถึงปี 2011 โดยในเดือนกุมภาพันธ์ 2011 เกิดเหตุปะทะรุนแรงรอบปราสาทพระวิหาร มีการใช้อาวุธหนัก รวมถึงปืนใหญ่ ระเบิด มีผู้เสียชีวิตจากทั้งสองฝ่าย และประชาชนต้องอพยพจำนวนมาก เมษายน 2011 เกิดการปะทะรุนแรงอีกครั้ง แต่คราวนี้ย้ายไปตรงบริเวณกลุ่มปราสาทตาเมือนในจังหวัดสุรินทร์และฝั่งอุดรมีชัย ชาวบ้านสุรินทร์ต้องอพยพกันอีกครั้งหนึ่ง